ไม่ต้องมานี่มันทางเรา
เอเอ
ไม่ต้องมาลงไปด้านล่างเลย
เออ
โอ๊ย
ไปไปโอ้โดนเหยียบเฮ้ย
เออเออ
ตอบใจ
ไอ้บ้าเอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไงกลับมานี่
กูเองทำอะไรกันอยู่
มันกลับมา
โรบินฟานเฟอร์ฟี่
กลับมา
ทำอะไรอยู่ป๊อป
เล่นยังไงวะลืมละ
เหนื่อยกลับมาบอกให้กลับมาไงกลับมาดีกลับมาถอยไปถอย
ทำไมมันถึงชีวิตจริงเลยอะ
ถอย ถอย
เล่นอะไรดิ
ถอยไปดิ
เอ้ยเหนื่อยเอ้ยเหนื่อย
รู้สึกว่าใช้กำลังอยู่
ถอยไปนี่จะตายไหมจะตายไหมเอาไม่ตายไม่
เอ้ย
ไม่ตาย
ตายส่งของให้อะเอาไม่ต้องไป
ไหวแล้ว
บ่นอะไรคนเดียวเนี่ย
เมีย คนพามันก็ต้องบ่นอย่างนี้แหละนะ อย่างคืออันนี้มันบ่นจากใจจริง
แอะ
อะน้ำตาไหลขนอง
แปลกล่าง
อ๋อ
แปลกล่างทำเมทำเมห้า
ว่าสัตว์เลย
ว้าว เซซยาว้า
ย่า
ว
อะไรวะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่จะโดนจับเฮ้ไม่กินนะ
โอ้ย
แต่คิดมากเลยเพราะเป็นบ้าแต่แรกแล้ว
เงิบ เอา
เอาโอ
เป็นบ้า
อ้าว ป๊อป
เอา
อะไรวะ
เดี๋ยวอารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
เต้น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 เอ๊ะ
รู้สึกไม่ รู้สึกไม่มีใครเต็มเลย
คนเขาอะไรเต้นอะไรวะ
เอ้า
อารมณ์ค้าง
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไร
<laughs>
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ พระเจ้า
อุ้ยแรงเกินว่ะวีเอฟแรงเกิน
เอ้าไปตรงนั้นแล้วเหรอ
โอ้โหลอยไปไหนเนี่ย
ยังไม่ทันได้เล่น
โซเลส
chapter 1เลย มันเข้า chapter 2เลยเฉย
เอ้ย แล้ว chapter 2ไปยังไงเนี่ย
รู้สึกมันเชื่อมมั้ง
เอ้า
ไป
ถอยไป ติดติดโอเคนะครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่กับป๊อปคอปนะครับแล้วก็แ
แล้วนี่อ่านแล้วเหรอ
ป๊อปป๊อปป๊อป
ขกรับเชิญเฟีย เอเมียไปก่อน <laughs> ไม่ใช่แล้วพูดเลยพูดเลยพูดเลยไม่ว่า
เอา
วันนี้ก็มีแขกรับเชิญจะเที่ยว
ล้ำเหรอล้ำเหรอ
อะ อะไร
เอ้า
อะไร อะไร
หมดเลย
เออ
หมดเลย
ฝ่ายหนึ่งก็เล่นอะไรไม่รู้
เอ้าแล้วทิ้งกูอีก
เงียบ
อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นป้า
ไปละ <laughs> เอาลืมโทษ
ไม่ต้องเลยกูรู้มึงต้องการเล่นมุกนี้
ไม่ได้เล่นมุกมันเลือก
เอ้าเดี๋
เป็นไร อ้าวตรงนี้
ยวเราต้องขึ้นไปข้างบน
คือไปเล่น Instant Mode คนเดียวมาไงแล้วมันก็ติด ติดแบบ ไปคนเดียว
คุยอะไรกันเข้าไปไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยข้าถึงก่อนเจ้ายาไม่พบไม่ของข้าบายบาย ไปไหนวะนะ
ทำอะไรกันนะ
แกไปไหนเนี่ย งับเก็บ
เที่ยว
เอ้าโห
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะ
อุ๊ย
<laughs> โอ้
อดไปค่ะเวียน
โอ้นี่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยผมถ่ายได้แต่ตอนที่หัวเราะบ้าๆบอๆอะไร
ถ่ายแล้วไง
แล้วมันโยนแล้วมันท่องโยนเพื่ออะไรวะ
กลัวเปล่า
ฮะ
เอ้ยพีมันบ้าเปล่าวะ
เอบวกบวก
ดีมาก
กลัวเปล่า
ดีมาก
ป๊อปเดี๋ยวนี้มึงอยากไม่กินเนี่ยเดี๋ยวนี้มึงกินยาบ้าใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยได้เหยียบหัวด้วย
เดี๋ยวนี้มึงกินยาบ้า
นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ไหม
เนี่ยไปก็
บ่นอะไรบ่นอะไร
อะไรเวียดทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำหวาน
พี่ผมทำงาน
โอ๊ย
ไอโยนทำไม อ่า
อ้าว
มานี่ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เอามันมีกับ
อ่ะ
มันมีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะป๊อปไปเจอกูขึ้นไปบางวัน
เฮ้อ ไม่เจ๋งอ่ะ
มันมีแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เฮ้ยเจอเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไปได้แล้วมันไอ้เฟียสเลย
เดี๋ยวโดนน้ำมันอีก
ฮึบจุบอ่ะ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ลงไปดิ โอ้
ไป
บินเลยฟินแลนด์นะฮะโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยใบพรมไม่พรม ไปแล้ว โอ้
อุตส่าห์ช่วยไม่งั้นก็ไม่ช่วย
โอเคโอเคโอเค
ทำไร
มันก็ได้เหมือนกันเหรอเฮ้ยตรงนี้เหยียบแล้วมีอะไรอ่ะ
ทำไร ทำไร บัวอะไร
อ่ะ อ่ะ
พี่หมดแล้ว
เอ้ยไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เอ้าเอาเอา เอาหล่นหล่นเอา
เอาอะไรล่ะเอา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 
พี่
แน่
เออ
ไปดิ
เดี๋ยวผลักลงไปซะเลย
อาจจะ ตรงนี้ไปได้คนเดียว
อืม
เฮ้ยขอเหยียบหัวหน่อยโอเคขอบใจงับ
อื้อหือยังหยามเลย
มึงไม่แบ่งให้กูเลย
เฮ้ยเอ้ย เอา
บัวอะไร
จะรีบเข้าทำไมเนี่ย
อยากรีบไหม
แมวตัวเนี้ยมันฆ่าผมมาเยอะละ
แมวคายแล้ว เอาแล้วยังอยู่ได้ไงพูดได้ไงอะ
BattleBlock Theater
สงสัยสงสารแมววะ
พี่
เวียนว่ายตาย
หุบปาก
แม่งไม่ฆ่าไหมไม่รู้
เกิดไง ตื่นไหนดูสิครับว่าได้เวลาดีไหมโอ้
พี่โหด
แม่งไปโรงเรียนไปเล่นคอมไปเล่นคอมในโรงเรียนปุ๊บแม่งตอนเล่น
โหดีอะ
Counter-Strike Global ไปนั่งยิงไก่เยอะไปหน่อยโดนไก่รังแค
บัวอะไร โกบา
โดนไก่ลักอุ้ย
อ้าว ป๊อปเป็นไรไม่เมาเหรอกิน
บัวอะไร
โอ
เหล้ามากเลย้
บัวอะไร
โอ๊ยอ้าว
มันลั่นนะเฮ้ย
กินได้
ทำอะไร โอ้ยอย่าลง
โอ๊ยอ้าว
โอ้ นี่เนี่ยมันลงไป
โหมันเยอะมันเยอะ
ลงไป อ่ะ ลงลงอ่ะ
เอ้ย
นี่ลงไป ลงไม่ดีอ่ะโดนปัด เออ
บัวอะไร
เอา ออฟหลบไป
โอ้ย
ทำไม ทำไม
อะไรอะไรอะไรโอ้ยเมียเกือบลงน้ำอ่ะ
ทำไม
งับสลบไป
เอ้ยเจ็ตแพ็ก
ตัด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 อ่ะอ่ะ
อ้าว เจ็ตแพ็ก
อะไร
อื้อหือเข้าบอลเลย
อะไรอ่ะ โอ้ยบิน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 
ทำไร ทำไร
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
อื้อหือ เบอร์ตอ
ก็คนเขาพากอ่ะเฮ้ยโยนโยนทำไมอะไปแล้ว อ่ะ เหยียบหัวหน่อย
ไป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 มึงไม่ต้องมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไปคนเดียว อ่ะ
ไปเลย
ไปเลย
อุ้ย
กลับมาเป็นของฝ่ายนะ
ไปเลยจะได้ไม่ต้องมาถึง
เฮ้ยเชี่ย โทษที
แล้วไหมพรมอ่ะนี่ไหมพรม
นะครับ
ไปดัน
เดี๋ยวไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว เพียด
จะรีบรีบอ่ะรีบอ่ะป๊อป
เออรีบรีบเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เป็นไงเกือบตาย
เชียว
มาโอ้
เฉียวตาย เฉียวรถช
ขอ เอบวกขอเอบวก
น อ้าว
อุ้ยไปกันไว้
ได้แค่ A ก็อิ่มเอมใจแล้วเฟียส
อุ้ย
แค่นี้ก็พอไหม
เฮ้ย ไม่มีใครรับเลย
ไปหาก่อนไปเอาของดีกัน
ทำไมคาสิยะนี้ครับ ผมยิ่งกว่าคาสิยะเลย
ตอนนี้มัน สามทุ่ม 15นี่เพิ่งสามทุ่มเอง15 นาที
เดี๋ยวผมต้องไปแล้วไงโอ้
ก็เล่นก่อนสักสามด่านไม่เห็นได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เอา ไม่เอา
เอา
ไม่เอา
เอา
คลิปยาวเกินขี้เกียจลง
เอา ขี้เกียจลงเลย
อ้าว เฮ้ยคุณป จะ
เอา
อุลตร้าแมนหลีกไปดิหลีกไปดิหลีกไปหลีกไปหลีกไป
อุ้ย
หลีกไป แอะ ขำอะไร
รีบเล่นรีบไปรีบไปรีบเล่น
เอาสองด่านรวดเลยอ่ะ แหม
สองชุดรวดไปเลย
S2 Sense ที่หนึ่ง
อ้าว ไอ้นี่ทางนี้
Six Sense นะฮะ
ปั๊บ
เดี๋ยวตรงนี้มันไปเมฆไปก็ได้เนี่ย ทำอะไรเนี่ย
เออ
ครับ คือไปเอาสายเสียบไปด้วยเฟียสอย่าลืม
เออ
โอ้
เออรีบจบ
เออ
โห จุ้งนี่ เอ้า โอ้ my god
หูหน้าบังหน้าป๊อปเลย
นี่มีการส่งต่อ ตึ๊ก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 
เอ้ยเอ้ย
โอ้ นี่
โอ้โหมันส่งบอลกันยังไงวะวันนี้
อ่ะ โอ้
อะไรไหม
หรือให้พี่เอ็มยิงจะได้เสมอ
โห เออ
พี่เอ็มไปเลยเลี้ยง
เออ
โอ้เฮ้ย
เลย
นี่นะต่อยให้ตายต่อยให้ตาย
ป๊อปหลบไปสิ อ้าวไม่ต้องแล้ว
ไปพี่เอ็มไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเอา มา
ทำอะไรเฟียส
โอเค
ตกลงจะให้ทำอะไรเนี่ย
ให้พี่เอ็มยิงไงมันจะได้เสมอ
แต่ ทำไมมันไปยืนบล็อกที่ไม่มีบล็อกเนี่ย อ้าวเฟียส เป็นไร เดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสงสัยเน็ตหลุด โอเคบาย